สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat กัน เราจะไปจัดการซอมบี้ทุกด่าน ขอจัดฐานทัพก่อนนะครับ นี่ผมมีแมวซูชิ มีแมวเบลลาเบ ผมเอาอันนี้ไปอยู่แล้ว ใส่ซูชิดีกว่า แล้วเราก็เล่นเลยแล้วกันนะ อียิปต์ ผมไม่กลัวครับผม ผมไม่กลัว เป็นซอมบี้เหรอ ฉันจะเป็นนักมวยจัดการซอมบี้เอง จัดไป มาดิ แมวนักมวย แมวนักมวยทุกคน แมวนักมวย ของจริง มาทุกคน มา มา
โก้
ผมจะให้ซิมอนกดนะครับ ผมจะเก็บ เราจะส่งตัวนี้ไปด้วย เพื่อจะให้ด่านนี้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่จบ มาใกล้ๆ มานี่ มาใกล้ มานี่ นี่ เดี๋ยวผมจะส่งซากุระไป ซากุระ ไม่โดน ไม่โดน ผมไม่โดน เล่นต่อ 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 ระเบิดเลย ชนะแล้ว
กดอีกนี่
ต้องไปดูการ์ตูนดิ
เอาพี่พีก็เป็นนี้สิ
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เราจะไม่เล่นด่านนี้แล้ว เราจะไปเล่นอีกด่านหนึ่ง
อีกตอนหนึ่ง
เราจะสะสมก็ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะยืดยาวไปทุกคน เราจะ เล่นด่านนี้ ด่านตำนานเหมือนเดิมที่เรา เล่นกันเป็นปกติประจำ เราจะไป เล่นด่านตำนาน ด่านผลไม้นะครับทุกคน นี่ เอ้ย มีโอกาสตัวรับแมว เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า ตัวแมวหนึ่งอันเองอะ ฮิปโปของฮิปโปดูดิว่าเรามีอะไรบ้าง เอ้ย อ๋อ นี่ไง แมวมาร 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 มีแต่แมวมา เอาเถอะครับ ตัวนำโชค ตัวนำโชค ตัวนำโชค
คืนนี้หรอก
เอาลองไปดิ ไปเลย ยึดติดกับความสุข ไป ลุย
เย้
เดี๋ยวส่ง อู้อู้อู้ น่าจะไม่ไหวนะครับทุกคน หลบหนีเลยครับ หลบหนีเลยครับผม หาด่านอื่นดีกว่า ซูโม่ตื่นขึ้น ร่างจริงซูโม่เปล่า น่าจะยากนะด่านนี้ พิชิตตำนาน เอาด่านพิสูจน์ฝีมือดีกว่า เราขอเลือกด่านก่อนนะทุกคน ทุกคนเราได้ด่านแล้วนี่ด่านนี้เลย เรามาเล่นด่านนี้นะทุกคนด่านอะไรก็ไม่รู้อ่านชื่อด่านไม่ทัน แมวน้ำนะครับ เล่นแมวน้ำนะครับ ไปเลยไปเลย โจมตีโจมตี ต้องใช้แมว บาริสด้วยนะครับผม ว่าคนนี้น่าจะตายนะครับ เอามันดิ แมวต้องแข็งแกร่ง แมวต้องน่ารัก มีหมูด้วยทุกคนทุกตัวทุกอย่าง เกมแมว เกม Battle Zoo เกมสวนสัตว์ แต่เราส่งตัวโหดๆไปก่อนไม่งั้นอะเราจะแพ้ได้ง่ายนะ ตัวโหดของเราก็นี่แหละ อากิระ นี่น่าจะเป็นตัวที่โหดมากอากิระ ป้อมน่าจะระเบิดแล้วทุกคน ป้อมจะระเบิดแล้ว โจโจ้เกินไปโจโจ้เกิน โจโจ้ลงอ๋อโจโจ้อยู่ตรงนี้นึกว่าโจโจ้หายไปทุกคน เอาเลยแทง ต้องชนะทุกคนเราต้องชนะ เราต้องชนะทุกคนบุกไปเลย ชนะทุกคน อุ้ย ไปทำอะไรครับไปสร้างบ้าน บ้านแมวทำมาจากอิฐเหรอ แป๊บนึงทุกคนขอคิดก่อนนะ บ้านแมวมันทำมาจากอิฐเหรอ เอาดีบ้านแมวทำจากอิฐ มาแล้ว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  เราต้องลุยกันต่อแล้ว โจโจ้ตั้งแต่ตอนแรกนี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โจโจ้นั่นเก่งโจโจ้นั่นโหด โจโจ้ของจริงโจโจ้ของแท้ คุณต้องโดนโจโจ้โจมตีแน่ เออมาสิ โจโจ้มันของจริงนะโจโจ้มันของแท้ เอาให้หมดเอาให้หมดเลยทุกคน จับมันโจมตี โอ้โห ลุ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  โอ้โอ้จิงโจ้มา จิงโจ้มาทุกตัว โอ้ ตอนนี้เขาให้จัดการ ชนะแล้ว เราต้องเจอโจ้กับไอ้ แมวโซดารีบโจมตีมาเลย เราให้ตาย เราต้องโจมตีใส่มันให้เขากระจุย เราจะได้ชนะเราจะได้ชนะเราต้องกด โอ้แรงมากทุกคนแรงมาก ไม่ธรรมดาต้องมาก เราจะไปอัพตัวอะไรดี นี่ไงแมวมวยไม่เอา ไม่ดีเอาอัพแมวซูชิ นี่เอาอัพแมวซูชิผมจะเอาซูชิเข้าทีมนะ เพราะผมหิว หิวซูชิ มาเลยซูชิไปข้างในทุกคนมา ซูชิเราของจริงจะเพิ่มของแท้คุณต้องโดนซูชิจัดการแน่ ส่วนแห้งเป็นกระดูก เราได้ส่งแมวซูชิตั้งแต่แรกไปเลย เพื่อจะได้ชนะอย่างง่ายดาย ไปซูชิไป ตำรวจซูชิ ปัง เรีย เราซูชิจัดการสีดำได้ไหม อือ ของจริงเราจะคือของแท้คุณต้องโดนซูชิจัดการแน่ อึดมากแรงด้วย อือ ซูชินั้นเป็นสายธรรมดาที่ดีมาก มาแล้วซูชิ ต้องดีโน่นมา ไม่ใช่ซูชิ โดนโจมตีเดียว เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว ตีไปแล้ว ตีแล้ว ตีโอ้ยแล้วโอ้ย โอ้ ไม่มีตัวคุณติด ติด เราได้ชนะอย่างง่ายดาย โอ้ของมาเถอะ มาทุกคน อาหารดับด้วย ดี ยิงเงียบ มาแล้วพัน ชี้หน้าเข้าไป ไปต่อไปแมวซูชิต้องแบกแล้วมั้ง คิดว่าเราจะสู้ไหวไหมอะ ไม่ต้องส่งโจโจ้ไปต่างหาก โจโจ้ของจริงนะโจโจ้ของแท้บอกเลย ซูชิตามไปต่อ เรียกว่าแมวจริงๆเขาเรียกว่าแมวข้าวปั้นนะ แต่เราเรียกว่าซูชิเพราะว่า ข้าวปั้นก็เหมือนซูชิ เสียงอาจจะหายไปบ้างนะทุกคน ตรงนี้เสียงแหบ ค่อยไม่ค่อยสบาย ตกที่2,000 เรือแล้วกัน อืม ไม่ใช่ ต้นไม้ เนี่ย บัวเรีย เราต้องเอาอะไรที่เพียงพอสำหรับ คือพี่เรือของเรานั่นเอง พี่เรือ โอ้โห ขึ้นนะ เดี๋ยวก็ยัง นะ มาดีเราจะไป มาดี โอ้ โห ดีทำไมดี เรืออีกรอบหนึ่ง อืมไม่เป็นไร ไอ้เราเอามา เราเข้ามา อืม นะ นี่เราจบแล้วทุกคน ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ใหญ่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ ชาว Battle Cat สวนสัตว์ของแมวทุกคน Goodbye.